โอ้โหชลบุรีวันนี้ฝนตกหนักมากทุกคน น้ำท่วมแล้วตอนนี้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าฮะ สวัสดีวันฝนตกฮะโอ้โหชลบุรีวันนี้ฝนตกหนักมากทุกคน น้ำท่วมแล้วตอนนี้ โอ้ดูต้นไม้เลยฮะ โอ้โหทั้งตกทั้งฝนทั้งลมทั้งโอ้โหฟ้าผ่า วันนี้มาครบเลยฮะ โอ้โห หนักสุดๆในรอบปีครับวันนี้ ตกตั้งแต่บ่าย 3อะยันเกือบ4 โมงนะ อู้ตกแรงมากฮะ น่ากลัวมากฮะ เดี๋ยววันนี้พาขี่น้องซ่าชมบรรยากาศหลังจากฝนตกหนักฮะชลบุรี โอ้โหดูสภาพถนนนะน้องซ่าก็วันนี้ก็เปื้อนอีกแล้วฮะ ล้างได้ยังไม่ถึงอาทิตย์นะ โอ้โหดูแต่ละโรงงานก็ระบายน้ำออกมา โอ้โหผมไม่เคยเจอฝนตกอะไรหนักขนาดนี้นะ ตกหนักมากฮะวันนี้ ตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะ ยังปล่อยๆอยู่ฮะ ตกหนักสุดในรอบปีนี้เลยฮะโอ้โห สุดๆครับวันนี้ ดูน้ำดิทุกคน เกือบจะถึงถนนแล้ว ไม่รู้ว่าใต้อุโมงค์ในท่วมหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปพาไปชมดีกว่า ถ้าท่วมก็ต้องใช้เส้นทางอื่นนะใช้เส้นทางนั้นไม่ได้ฮะน้องซ่าเนี่ย เป็นรถเกียร์ออโต้ฮะ เดี๋ยวไปเจอฝนไปเจอน้ำเยอะๆเนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวน้ำเข้าอีก งานเข้าอีกฮะ โอ้โหอุณหภูมิตอนนี้26องศาทุกคน เย็นมากครับวันนี้ พอๆกับอยู่ในห้องแอร์เลยนะ อันนี้หน้าฝนนะไม่ใช่หน้าหนาวนะอุณหภูมินี่ได้เลยครับวันนี้ เฮ้ยน้ำมันจะหมดอีกแล้วอ่ะเหลือ2 ขีดเนี่ย ตายแล้ว ไม่ได้กดตังค์ด้วย บรรยากาศที่แสนจะสดชื่นนะวันนี้ เฮ้ย มันก็ดีอย่างเสียอย่างอ่ะดีคือมันลมมันเย็นนะบรรยากาศดี ข้อเสียคือเนี่ยฮะ เปื้อนนะ <laughs> รถเปื้อนหมดเลย ตอนแรกคิดว่าน่าจะหมดแล้วมั้งหน้าฝนนะกรมอุตุบอกว่า ประมาณปลายเดือนตุลา จะเข้าสู่หน้าหนาวอะแต่เห็นข่าวออกเมื่อวานนะบอกว่า เลื่อนก่อนนะเลื่อนก่อน <laughs> ขอเลื่อนหน้าหนาวก่อนปีนี้ หน้าฝนยังไม่หมดฮะฝนยังมีตกอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาดูจากอะไรนะน่าจะดูจากลมอะลมหนาวกับลมฝนนะ มันยังไม่ได้ฮะเขาก็เลยยังไม่ประกาศนะเลื่อนไปอีกฮะน่าจะประมาณเดือนหน้านี่แหละ เอ้ยเดือนนี้เลยเดือนพฤศจิกายนนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าช่วงกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนะ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีฮะ ประกาศมาก็ตอนนั้นเลยครับชลบุรีไม่ค่อยหนาวหรอก <laughs> น่าจะหนาวก็นู่นแหละช่วงบนๆของประเทศไทยนะ โอ้โหหนักจริงๆครับวันนี้ ผมมองจากที่ทำงานผมนะจากโรงงานผมเนี่ยมองมาเนี่ยมันขาวโพลนไปหมดเลยฮะ มองอะไรแทบไม่เห็นเลย ดูจากเรดาร์เนี่ยตกตั้งแต่นู่นฮะระยองฮะระยอง ไล่มายาวแล้วระยอง ชลบุรีฉะเชิงเทรากรุงเทพโอ้โห จากเรดาร์นะ คือมันเป็นเมฆฝนแบบยาวๆฮะ มอเตอร์เวย์นี่มีอุบัติเหตุหรือเปล่าฮะเห็นรถติดฮะเห็นไหม น้ำท่วมหรือเปล่าฮะ รถติดแล้วรถเริ่มติดแล้ว โอ้ตกหนักจนแบบว่าเฮ้ยวันนี้เราจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยคือมันตก เกือบชั่วโมงแล้วทุกคนแล้วมันยังไม่หยุดเอ้ยยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดเลย เกือบชั่วโมงนะ พอใกล้ๆจะถึงเวลาเลิกงานโอเคก็ยังชั่วหน่อยฮะ เริ่มซาลงฮะตอนนี้ก็ยังปล่อยๆฮะดูที่คิ้วหน้าผมเห็นนะ ยังมีเม็ดฝนอยู่ มารอลุ้นกันสิว่า อุโมงค์ลอดมอเตอร์เวย์เนี่ยน้ำจะท่วมหรือเปล่า โอเคถ้าอย่างเงี้ยน่าจะโอเคน่าจะระบายทันอยู่ จุดนี้ก็ท่วมตลอดเลยครับตรงนี้มันไม่มีที่ระบาย เห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาอย่างนั้นแปลว่าโอเคอยู่ โอ้โห โอเคครับโอเค ผมก็ลุ้นอยู่กลัวมันท่วมมันไม่ใช่แหละ ผมมาปั๊มน้ำทำงานครับวันนี้ โอ้แต่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะ โอ้ต้องค่อยๆขี่รถไปฮะ ห้ามเอาขาลงฮะไม่งั้นเนี่ยเปียกแน่นอน เฮ้ โอเค ถ้าตกช่วงเลิกงานนี่บรรลัยแน่นอนครับ อมตะซิตี้ชลบุรี อันนี้ก็ยังโอเคนะ อย่างน้อยมันก็หยุดตกไอ้แล้วแหละ ยังครึ้มอยู่ฮะยังครึ้มอยู่ โอ้ยนี่มันมาขี่มอไซค์แล้วมันดูดบุหรี่เนี่ยครับผมนี่ เหม็นมากเลยกลิ่นบุหรี่ ชิลเกิน เฮ้ยผมไม่ดูดเดี๋ยวต้องมา เสี่ยงกับมะเร็งกับพวกนี้เนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย เปิดกระจกก่อนฝ้าขึ้นนะไม่ใช่ โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม ปิดก่อน อากาศข้างนอกมันเย็นนะ อากาศข้างในหมวกเนี่ยมันร้อนนะ ฝ้าขึ้นนะตอนนี้ หมอกลงหนักมากครับตอนนี้ <laughs> หมอกลงที่หมวกกันน็อกผม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่รถเยอะฮะวันนี้ มืดใหม่แล้ว โอ้รอบนี้น้ำมันผม200กว่าแล้วนะ261กิโล เหลืออีก2ขีดฮะ น่าจะเกือบ300โลฮะรอบนี้ ถือว่าได้เยอะอยู่ โอเค โอ้ไฟเขียวไฟเขียวทุกคนไฟเขียว ไฟเขียวแต่รถไม่ไปฮะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้น้องซ่าผมพับกระจกอะ แค่นี้สบายสบาย ผมน่ะสบายแต่คนหน้าเนี่ยเขาช้า ขนาดเวฟปะเนี่ย โอ้ไม่ทันแล้วครับเหลืองละ นานแน่ครับอย่างเงี้ย น้องซ่าไปได้หมดแล้ว ถ้าพับกระจกแล้วสบายมาก เปิดกระจกหน่อยโอ้โหฝ้าขึ้นเต็มเลย นานครับนานถ้าอย่างเงี้ย ไฟเหลือง ไฟเขียวไฟแดง อ่ะต่อไปฝั่งนี้ ฝั่งขวามา ฝ่าขึ้นนะ ไอ้นกตัวไหนมาขี้ใส่หน้าปัดรถผมเนี่ย เฮ้ย อย่าให้รู้นะ ชิวหน้าเนี่ยมันสั่นดีจริงๆยกขึ้นดิ ยกขึ้นเหมือนจะหายสั่น เอาลงนี่สั่นแรงมากนะ โอเคข้างหน้ามาแล้ว ต่อไปก็คิวผมละ โอ้ อันตรายอันตราย โอ้ฟอร์ซ่าครับฟอร์ซ่า ต่อไปก็คิวผมละ ปิดกระจกก่อนเตรียมตัว อุ้ยข้างหน้ารถติดฮะ รถไฟมาหรือเปล่าฮะ ขี่เร็วไม่ได้ฮะ ไม่มั่นใจในยางเลย กลัวลื่นนะ โอ้โหทุกคนเมฆสีทองสวยงามอะ เมฆสีทองตัดกับเมฆสีดำอะ สวยมากสวยมาก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าฮะ ไฟรถพยาบาลวิบวับวิบวับเลย ฝนตกงี้ก็อย่างว่าแล้วอุบัติเหตุแล้วถนนมันลื่นนะ ใช่ไหมใช่ไหม ไหนเห็นรถพยาบาลแวบๆแถวนี้แล้วเมื่อกี้ นี่ไง ใช่เปล่าวะ โอ้ น่าจะใช่ฮะ ฝั่งนู้นรถติดยาวเลยฮะ อ้าวทางบ้านผมก็ปิดเหมือนกัน <laughs> โอ้น่าจะซ่อมท่อระบายน้ำอะ ไม่เป็นไร วันนี้เราไปฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปแวะตลาดนัดกันนะหาอะไรกินก่อน 16:59 น.ฮะวันนี้ช้าวันนี้ช้า ปกตินี่สี่แยกข้างหน้านี่จะท่วมนะทุกคน แต่วันนี้ไม่ท่วมฮะ วันนี้ระบายน้ำทันฮะ เนี่ยปกติแยกนี้ท่วมบ่อยมากฝนตกหนักอย่างนี้เนี่ยท่วมแน่นอน วันนี้ก็สบายๆครับระบายน้ำทัน บรรยากาศวัดทองคุ้งฮะซอยวัดทองคุ้ง มืดมากเลยครับวันนี้บรรยากาศ5 โมงนะเหมือนกับ6 โมงกว่าแล้ว บรรยากาศครึ้มๆฮะ โอ้ Forza ไปดูตลาดนัดก่อนนะมีอะไรให้เรารับประทานหรือเปล่าฮะ ตลาดนัดข้างหน้า เปิดไฟเลี้ยวนิดหนึ่งฮะถึงตลาดนัดแล้ว โอ้ยมีอะไรกินหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแป๊บหนึ่งฮะ ตึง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  โอเค ขอบคุณครับ โอ้ไม่มีอะไรกินเลยฮะตลาดนัดฝนตกด้วยไง กินอะไรเนาะวันนี้ หาอะไรกินก่อน อุ้ยตกใจน้องหมาฮะ โอ้บรรยากาศตอนนี้คือ ยังไงอะ ดูดิทุกคน ฝั่งนี้ โล่งมากครับฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะ เคลียร์พื้นที่แล้วตอนนี้ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนี่ ร้านค้าตอนนี้ก็จะขายดีฮะ เคลียร์พื้นที่แล้ว ถมดินไว้นานแล้วพร้อมที่จะสร้างแล้ว ดูบรรยากาศแล้วผมว่ามันน่าจะมาอีกแล้วเนี่ยน้องฝนเนี่ย เลี้ยวซ้ายอะเข้าสู่ซอยบ้านผม พอเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยก็บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปฮะ เงียบเหงาเงียบเหงา เสียงชุดข้างนี่ดังดีจริงก็ก๊อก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 เลยอะ อากาศเย็นนะ เสียงชุดข้างนี่จะดังชัดมาก พรุ่งนี้ต้องเติมน้ำมันแล้วน้ำมันเหลือ2 ขีด พรุ่งนี้ก็น่าจะลดเหลือ1 ขีดแล้ว โอ้ซอยบ้านผมก็น่าจะตกหนักอยู่ฮะ น้ำขังอยู่ รอระบายฮะรอระบาย อ่ะโอเคครับก็ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ